สวัสดีครับแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลและก็อาจารย์แหล่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตามรูปแบบแนวทาง สิบล่าง
ค่ะ
สิบล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้อง
ค่ะสิบล่างค่ะสำหรับอ่างวดนี้งวดที่ผ่านมาแล้วค่ะกราบขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชมสิบล่างหลุดค่ะท่านผู้ชม
เอฟซี ครับ อ่า
อ่าทั้งทั้งที่เป็นเลขชนกันมาค่ะท่านผู้ชมเป็นเลขชนเลี้ยงกันมาเลย อ่าหกชุด
อ่า
หกชุดคือว่าหกสูตรเลยค่ะแต่ว่าชนบ่มาค่ะท่านผู้ชม
อ่า
ชนบ่มานี่แหละแอดถึงย้ำเสมอว่าถึงแม้จะชนตัวที่บ่ชนมันก็มีความสามารถมาได้ค่ะท่านผู้ชมมีความสามารถมาได้ สิบล่างงวดที่ผ่านมามันหลุดค่ะท่านผู้ชม สิบล่างแต่ว่างวดนี้เขาก็ยังจะใช้สูตรเดิมค่ะท่านผู้ชม ยังจะใช้สูตรเดิมเพราะว่าถ้าเราหลุดเราก็แค่หลุดแค่งวดเดียวเท่านั้นค่ะ
อ่า
เพราะว่าเราไม่หลุดนานละ สำหรับสิบล่างค่ะ
อืม
เอ่อท่านใดชื่นชอบที่แอดลงไปบ่ชอบที่ตัวที่แอดจับค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืม เด่น บ่มาเสมอไปค่ะท่านผู้ชมเด่นไม่มาเสมอไปสำหรับเลขเด่นเนาะ
อ่า ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานน้ำในเด้อพี่น้องเด้อ
แมน แมนค่ะ
รูปแบบแนวทางเลขสูตรครับพี่น้องครับ
ค่ะ
สิบ
ถ้าเห็นเอ่อไล่ลายๆค่ะ ทรงมีกำลังใจค่ะท่านผู้ชม ทรงมีกำลังใจทรงเอ่อคือหาสูตรหาหยังมันไม่เห็นค่ะท่านผู้ชม
อ่า
แต่ว่าลงยังไปแล้วก็ อ่ามีแต่คนดูแต่ว่าบ่มีคนกดไลค์กดหยังให้ค่ะ อ่าก็แอดก็บอกตรงๆว่า แอดหาไลค์ค่ะท่านผู้ชม หาไลค์ก็คือทำมาหากินค่ะ อ่า ขอนิดนึงค่ะท่านผู้ชมขอนิดนึงค่ะ อ่าสำหรับสิบล่างค่ะ สิบล่างงวดวันที่สิบเอ่ออะไรก็ แรกบ่สวยบ่สวยเลยค่ะท่านผู้ชมบ่สวยบ่สวยแต่ว่าก็ ผิดถูกว่าไปตามสูตรเนาะค่ะเนาะ
อืม
อ่าถือตาต้องแก่ของไผก็จะค่อยหยิบจับได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่สวยค่ะเพราะว่ามันดังไม้กระหึ่มอีกอย่างนึงแต่ว่าสูตรของเขาก็อีกอย่างนึงแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม มันก็เลยเป็นสวนกระแส แต่ว่ากับว่าแน่ค่ะสวนกระแสอาจจะมาเหมือนงวดสองหนึ่งก็ได้เนาะ ไม่สวยแต่มาได้
ปิดไปเลยครับพี่น้องเอฟซีทุกท่านก็รูปแบบแนวทางเนาะ
แมนเป็นไปได้เบิดค่ะ ค่ะ
การมีเขามีรุดแน่เป็นธรรมดารูปแบบแนวทางเลขสูตรครับพี่น้อง
แมน
เอฟ ซี เนาะ
เพราะว่าเขาเห็นไปตามสูตรค่ะ
<coughs> สิบล่างสิบล่าง
ค่ะ
ผู้ใดมีสูตรดับพี่น้องเอามาตัดลองเบิ่ง
แมนแมน เอ่อเลขดับของแอดสำหรับล่าง ดับกับเป็นแนวทางแค่นั้นนะคะเด้อ ดับก็เป็นแค่แนวทาง อ่าดับล่างของแอดงวดนี้ดับที่สองกับศูนย์สองแล้วก็ศูนย์ค่ะ อ่าเพราะว่าแอดลงไปบางทางคนก็ว่า มันสิมาบ่บ่มาได้จังไหนศูนย์ค่อยศูนย์ขนาดนี้แล้วว่ะอ่า อันนี้แอดก็ ก็แล้วแต่คนชอบค่ะ เพราะว่าแอดถ้าแอดชอบแอดก็จับคือเก่าค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าสูตรนี้อ่า มีเข้ามีหลุดค่ะสำหรับสูตรค่ะ
สูตรตัดดับมาใส่พี่น้อง
แมนแมน
<coughs> ผู้ใดมีสูตรดับเอามาดับเบิ่งพี่น้องจะเหลือจักหน่อยโตลงกว่าเก่าสมก็ลดช่อยลงเนาะ
ค่ะ มันมีตัวดับแอดกับว่าตัดออก บางคนก็สิเห็นแล้วว่าเอ่อเอาอย่างคือว่าดับสองกับศูนย์ในสูตรนี้มันมีสองค่ะ อ่าแอดเป็นเลขดับอยู่ แต่ว่าแอดก็จับขึ้น สำหรับท่านใดที่ชอบก็หยิบจับได้คือเก่าค่ะ เพราะว่ามาตามสูตรค่ะมาตามสูตรสำหรับอ่าสิบล่างค่ะ มาตามสูตร นี่รอดนี่หลายอีหลีนะคะมื้อนี้นะ สุดยอดเลย สุดยอดของความร้อนเลย
อ่ะรวมตัวเลขแนวทางครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับ นี่พี่น้อง <coughs> รวมแบบแนวทางสิบล่างครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟซีทุกท่าน
รูปแบบแนวทางสิบล่างค่ะ สิบล่างงวดที่ผ่านมาอ่ามาที่ศูนย์สองสามหลุดค่ะศูนย์สองสามหลุด อ่างวดนี้ งวดวันที่สิบหกสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสิบล่าง มาที่สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่งเป็นอย่างคือบนเลี้ยงหนึ่งสองสามมันบ่ค่ะ เป็นเคล็ดค่ะ เป็นเคล็ด เป็นเคล็ดลับค่ะคือสามสองหนึ่งอ่าถอยกลับค่ะ อ่าตัวแดงๆนี่คือแอร์เทไว้คือเด่นค่ะ คือเด่นค่ะ
อ่า
อ่าสองนี่คือตามสูตรของแอดอ่า ล่างนี่ก็คือ ดับล่างที่สองกับศูนย์ค่ะ
มันจะเหลือ
ดับที่สองกับศูนย์ ก็จะเหลือเด่นที่สามกับหนึ่งค่ะท่านผู้ชมสามกับหนึ่ง
อืม
ท่านใดที่มีตัวคู่จับค่ะท่านผู้ชมมีคู่จับแล้ว มักหนึ่งหยังค่ะ มักหนึ่งหยัง มักสามหยัง มักสามศูนย์สามห้าบ่เอาไปได้เลยค่ะท่านผู้ชมสิไปทางไหนก็ไปได้เลยอะนะ สำหรับมักหนึ่งหยัง ก็หยิบจับได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าเด่นสุดก็คือหนึ่งค่ะ
อ่า
แล้วก็รองที่สาม เด่นไปที่หนึ่งชนที่หนึ่งอ่าตัวชน บ่มาเสมอไปค่ะตัวตัวที่ชนบ่มาเสมอไป
อืม
อ่า ตัวที่บ่ชนเหมือนสามเนี่ยชนหน่อยกว่า ชนหน่อยกว่าอาจจะมาได้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
แล้วก็ มีสิทธิ์ กอดคอกันมาได้ค่ะ
อืม
อาจะเป็นสามสองจะเป็นสามหนึ่ง หรือว่าหนึ่งสองหรือว่าหนึ่งสามได้ค่ะท่านผู้ชมได้
อืม
อ่าเพราะว่าสูตรนี่บ่บ่มีบ่มีบอกว่า อ่ากอดคอกันมาบ่ได้ คือมีความสามารถมานำกันได้
อืม
คืองวดสองหนึ่งเนาะมันก็มานำกันได้คือ คือหนึ่งมันงวดนั้นมันมาหนึ่งสองสามเหมือนกัน แต่ว่ามันก็มาที่สองหนึ่ง
วันนี้ก็มีโอกาสเป็นหนึ่งสาม
โอ้ค่ะมากเลย
เป็นหนึ่งสี่ตัวพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ
ค่ะ แมน
เพราะว่าสองถ้าผู้ใด มักสองก็ยังเอาไปจับเอาถ้าผู้ใดบ่มักก็เป็นเลขเลขดับกับจัดออกเอาสินะพี่น้อง
แมน แมนตัดเองเลยค่ะ แอดให้ตัดเองเลย แต่ว่าตามสูตรก็คือเฮาดับ ท่านใดที่ชอบก็จังค่อยหยิบจับท่านใดบ่ชอบก็ มองเป็นแค่แนวทางค่ะท่านผู้ชมมองเป็นแค่แนวทาง
ฝากไว้เป็นแนวทาง
สำหรับหวยสูตรค่ะ
เลขสูตรครับพี่น้องเอฟซีก็มีข่าวมีหลุดเป็นธรรมดารูปแบบแนวทางเลขสูตรครับพี่น้อง
ค่ะเลขสูตร แมนแมนค่ะ แมน ผิดถูกว่าไปตามสูตรค่ะ
หลาย
ถ้าบ่มาก็ขอโทษขออภัยค่ะ
แล้ว บางหันจะลุดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านลุดแล้วก็เดินต่อ
ค่ะ แมน
รูปแบบแนวทางถ้าสะดุดแล้วก็ งวดหลังมากก็เดินดีอีกคือเก่า
แมนค่ะแมน
เพราะว่ารูปแบบแนวทางเนาะ ลุดแน่เขาแน่สิตัวพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ของเลขสูตรครับพี่น้อง เอฟ ซี มันบ่แม่นว่าสิเข้า เป็น ยาวเลยจังซี่นะ
แมน มันก็เดินไปห่างงวดหกงวดค่ะท่านผู้ชมห่างงวดหกงวดแล้วค่ะ อ่าเฮาก็ระวังละบัดเนี่ยค่ะท่านผู้ชมถ้าได้ไปห่างงวดหกงวดแล้วเฮาก็ระวังระวังหยังค่ะ ระวังมันจะหลุดค่ะ
อืม
ถ้ามันได้หลุดแล้วเฮาก็ดีใจละค่ะคือเราจะขึ้นไปเดินไปใหม่ค่ะท่านผู้ชม
อืม
อ่าสูตรจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซีแคปหน้าจอครับพี่น้องครับรูปแบบแนวทางสิบล่างครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
นี่ขอรอเยอะ เอา ตัดสองว่าก็จะเหลือถามผู้นั้นผู้ใดมักสองผู้ใดบ่มักสามผู้ใดบ่มักหนึ่ง
ค่ะ
ตัดออกเอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะเหลือหน่อยลงกว่าเก่า
แมน
แต่ผู้ใดมีสูตรดับเป็นแม่นดับออกสองตัวก็จะเหลือตัวเดียวแข็งๆได้แหละ
ค่ะ ค่ะ อ่า เขียนคอมเมนต์มาแล้วค่ะเด้อเขียนคอมเมนต์มา ระหว่างสามสองหนึ่งนะ ของแอดดับไปที่สองเราจะเหลืออยู่ที่สามกับหนึ่งสามกับหนึ่งนี่มีตัวใดตัวดับบ่มีใดตัวเด่นกะบอกแอดมานำค่ะท่านผู้ชมบอกแอดมานำและอีกสองวันแอดจะเอาอ่าหน่วยล่างมาลงให้แล้วก็จับคู่พร้อมค่ะท่านผู้ชม สำหรับสายล่างค่ะ
อันนี้คือสูตรล่างครับพี่น้อง เอฟซี
แมน
อาโชคามาเนาะ
หาถึกอกถึกใจ
สายวิ่งร้อยเมตรครับพี่น้อง เอฟ ซี
แมน
สี่คูณร้อย ผู้ใดมาไปวิ่งกับไปแล่นเอาพี่น้อง เอฟ ซี เราไปพิจารณาครับทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลาง การตัดสินใจขึ้นจะนำ เอฟ ซี มากรูปแบบแนวทางน้ำก็จะเอาน้ำมามากับเบิ้งเพื่อความบันเทิงไปสันตัว
แมนค่ะแมน
แนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเขาก็ยังว่าอยู่เนี่ยเด็กพี่น้องเนาะ
ค่ะ แมน
อ่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบ
ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้แอดเองกับเจเอียงสิจะขอลาลง
ค่ะ
พอสมควรแก่เวลาครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเจอกันใหม่สวัสดีมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ